สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะเราจะมารีวิวเรื่อง การดู Clarins Double Serum ว่าเป็นของแท้หรือของปลอมเนาะ คือก็จะเจอเพื่อนๆ คงจะเจอปัญหาแหละ โดยเฉพาะแบบเนื่องจาก Clarins เวลาเราไปซื้อตาม counter shop อะ กับเวลาเราไปซื้อตาม duty free อะคือเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแบบ คือราคามันฉีกกันมาก แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือซื้อ duty free มันจะราคาถูกเนาะ แต่หลายคนก็จะเลือกซื้อตามแบบเว็บไซต์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะบินไม่ได้ช่วงนี้ เดี๋ยวจะสะดวกซื้อเพราะว่ามีโค้ดร่วมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งถูกเข้าไปใหญ่ แล้วมันก็จะมีร้านแท้ร้านปลอมมาปนกัน เราก็จะดูไม่ออกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะดูยังไงว่า Clarins เนี่ยมันของแท้ของปลอมเนาะเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีการดูว่าตรงไหนที่บอกว่า เป็นของแท้ ตรงไหนที่บอกว่าเป็นของปลอม ตรงไหนที่บอกว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาหรือยังไงนะ ที่เราเจอมานะเพื่อนๆนะ มา Clarins เนาะก็คือ รุ่น Clarins ที่เป็นอันนี้นะคะ ก็คือของที่เราจะให้ดูตรงนี้เนาะ ก็จะเป็น Clarins รุ่นปี 2021 กับปี 2022 นะคะ เหมือนกันทุกประการนะคะเพื่อนๆสองปีนี้จะต่างกับปี 2020 ถ้าเป็นปี 2020 เนี่ย ดูยังไงว่าปีไหน เราจะบอกวิธีการดูนะเพื่อนๆ ให้ดูใต้กล่อง นี่ เห็นโค้ดปะ เพื่อนอย่าเอาโค้ดมาเป็นสรณะว่าจริงแท้หรือปลอมนะเพื่อน เพราะว่า ตัวโค้ดเนี่ยปลอมกันได้ ของปลอมของแท้แยกกันที่ตัวเลขไม่ได้นะ เพียงแต่เราจะบอกหลักการว่า กรณีเวลากับการดูว่ามันผลิตเดือนไหนในกรณีของแท้นะคะเพื่อนก็คือ 01 เนี่ย แสดงว่าผลิต 2021 คือเลขมันจะ run แบบนี้คือจะ run 01 02 03 04 05 ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นมันก็จะ run เป็น 2021 เพราะนั้นถ้าเป็น 01 2021 ใช่ไหมเพื่อนๆ ถ้าเป็น 2022 มันก็จะเป็น 02 เดี๋ยวเพื่อนลองดูมันก็จะ run อย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญของ Clarins นะเพื่อนๆนะ ณ ตอนนี้นะคะ ปกติเนี่ยเพื่อนๆจะหลายคนจะเอาโค้ดไปเช็คในเว็บใช่ปะไม่ว่าจะเป็นเว็บ Check Fresh หรือเว็บ เช็ค cosmetic com บอกตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ในเว็บเนี่ยยังเช็ควันเดือนปีผลิตของ Clarins ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่สามารถเอาวันเดือนปีผลิตของ Clarins เนี่ย ไปเช็คว่าเป็นของแท้ของปลอม ถ้าเพื่อนๆไปเช็คมันจะขึ้นเลยว่าแบบโอ๊ยผลิตมา 5 ปีแล้วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะเพื่อน ไม่เชื่อเพื่อนลองเอาของเลข counter shop เลย เช็คเลยมันก็จะไม่สามารถพิสูจน์ได้จากเว็บนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราจะมาดูกันนะว่า ตัว Clarins เนี่ย ของแท้ลักษณะไงนะ คือถ้าเป็นรุ่น 2020 พอดีเราไม่มีตัวอย่างนะเพื่อนเนาะ แต่เพื่อนๆคนที่มีรุ่น 2020 จะรู้ว่าตรงฝาเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์สีขาวใช่ไหม แต่หลังจากรุ่น 2021 เป็นต้นมาเนี่ย มันจะไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้แล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะที่เป็นตัวเขียนว่า Clarins แบบนี้ นะคะ เพราะนั้นถ้าไม่มีสติกเกอร์เนี่ยก็ไม่ได้บอกเป็นของปลอมนะคะ แค่จะบอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ ก็จะไม่มีสติกเกอร์ คือ เป็นลักษณะของของแท้แล้วกันเนาะเพื่อนๆ คือ ลักษณะมันจะมีลักษณะที่เป็นไม่มีสติกเกอร์อย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ที่จะเจออีกอันนึงที่จะเจอตรงฝาค่ะ สมมติเวลายิ่งคนที่ซื้อของที่ เป็นออนไลน์แล้วขนส่งอะ จุดที่เปราะบางมากเลยนะคะเพื่อนๆ ของตัวจุกเนี่ยคือตรงนี้ เนี่ยมันจะขยับเผยเพื่อนๆเห็นไหม เห็นปะ คือบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นธรรมชาติของฝา Clarins นะเพื่อนๆ คือ บางคนอ่ะเผยเยอะกว่านี้อีก คือมันเผยแบบจนเอ้ยจะพังปะเนี่ย แต่กดได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเป็นของแท้หรือของปลอม เพราะว่าของ ปกติเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดเปราะบางของบรรจุภัณฑ์ของ Clarins เพราะฉะนั้นมันจะมีความขยับได้ง่ายและบางที กดถ้ากดไม่ดีบางทีก็ไม่ลงค้างอยู่อย่างนั้น แต่มันยังกดใช้งานได้ปกตินะเพื่อนๆนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราจะบอกว่าเป็นของ ที่จะเจอบ่อยๆ เวลาเพื่อนซื้อของออนไลน์มาคือ ฟอง อันเนี้ยตัวเองจะไม่เห็นฟองเนาะเพราะว่าอันนี้คือเรา หิ้วมาแล้วก็ มันจะไม่มีฟองอยู่เพราะมันไม่ได้โดนเขย่าอะไรเงี้ยแต่ปกติถ้า Clarins เนี่ยโดนขนส่งมาเพื่อนๆมันจะมีฟองได้ ในช่วงแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีฟองเนี่ยไม่ได้บอกว่าปลอมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นการมีฟองเนี่ยมันยังเป็นของแท้ได้อยู่ ไม่สามารถบอกว่าเป็นของปลอมได้เลยนะคะ นะไอจุดที่มักจะเจอกันเนาะแล้วก็ อันนี้สำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะเพื่อนๆหรือว่าคนที่ เวลากดมาช่วงแรกๆกลิ่นมันอาจจะมีหืนได้บ้างนะเพราะว่ามันเป็นน้ำมันบวกน้ำที่มันค้างอยู่ที่หลอดมันอาจจะทำให้สภาพมันอาจจะ แยกร่างอะแล้วมันทำให้พอมันรวมกันไม่ค่อยดีกลิ่นมันก็อาจจะดูไม่ธรรมชาติเนาะช่วง 2-3 กดแรกอาจ จะต้อง ไม่อาจจะแบบเพี้ยนกว่าปกติเพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึงส่วนตัวที่จะบอกว่าเป็นของปลอมคือถ้าลักษณะมัน เช่นไอตัวฝาไม่ ได้เป็นแบบนี้หรือว่าตัวลักษณะ บรรจุภัณฑ์นะเพื่อนๆนะ เราบอกตรงนี้คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนเคยเอาของปลอมมาให้เราดูแล้วก็แบบเราจะบอกว่ามันมีความคล้ายมากสิ่งที่ไม่เหมือนเลย เนี่ยคือ เนื้อสัมผัสเนี่ยมันไม่ใช่ Clarins คือต้องกดเนื้อมาดูว่ามันไม่ใช่ Clarins แต่เพื่อนอาจจะต้องกดออกมามากกว่า 3-4 หยดเนาะกับอีกอันนึงนะเพื่อนๆที่มันจะมีความต่างคือตัว front คือเราอ่ะ ขออภัยด้วยว่าเราอาจจะไม่มีตัวจริงให้เพื่อนๆดูแต่ว่า ของปลอมเพราะว่าเรามีแต่ของจริงแต่ว่า front เนี่ย ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยตัวพิมพ์จะหยาบและบางกว่านี้เยอะมากซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่เนาะอ้อ แล้วก็อีกอันนึงที่เพื่อนๆสมัยก่อนจะสงสัยคำว่า hydric ใช่ไหมที่มันจะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ มันจะอยู่ตรง ข้างๆตรงเนี้ย คือเราจะบอกว่าณปัจจุบันเนี้ยเพื่อนคือ ไอ้ตรงที่ว่าจะมี hydric มันจะเป็นอยู่ตรงภายในเนี้ยนะคือมันไม่ได้แบบเสมอไปนะเพื่อนเนาะคือตอนเนี้ย จะเห็นว่าของแท้เนี่ยก็คือไอ้ตัว hydric เนี่ย มันไม่ได้แบบ มีเหมือนตอนรุ่น 2020 ที่ว่าจะมีแบบเป็นทุกขวดแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นไอ้คำว่า hydric เนี่ยเราไม่ได้มาเป็นสรณะกับรุ่น 2021 เป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆถ้าสำหรับเรานะเราแนะนำว่าก็คือ ลักษณะ front ต้องคมชัด แบบนี้ต้องคมแบบคมแล้วก็ front น่ะเราเห็นเลยของปลอมมันจะ พิมพ์ไม่คมเท่า หรืออันนึงก็ต้องสัมผัสเนื้อเลยเพราะเนื้อมันจะไม่ใช่เลย กดออกมาเยอะๆแล้วก็ลองสัมผัสเนื้อดูเนื้อมันจะไม่ใช่เลยค่ะเพื่อนแต่ไอ้เรื่องที่ว่าฝาเพเยอฟองในขวดหรือว่าไม่มีสติกเกอร์ที่ฝาเนี่ยอันนี้เราขอยืนยันนะเพื่อนนะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เจอได้นะคะถ้าเกิดจากการขนส่งเนี่ยมันจะเจอฟองหรือเจอฝาเพเยอแบบเนี้ยมันจะแง้มได้บ้างอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่จุดที่จะต้องกังวลนะเพื่อนนะก็ฝากไว้เป็นจุดสังเกตของ Clarins นะคะว่า มันอาจจะเป็นจุดที่ดูลำบากนิดนึงสำหรับดูแท้ปลอมในรุ่น 2021 ต้นไปแต่ อันนี้คือลักษณะที่ เอามาให้เพื่อนรู้เนาะจะได้คลายกังวล นะในบางคนที่ได้ของมาแล้วอาจจะมีรุ่นเก่าคือรุ่นต่ำกว่า 2020 ลงไปเนี่ยจะมีบางจุดที่มันก็เปลี่ยนไปเช่นฝาเป็นต้นนะไม่มีสติกเกอร์แล้วนะคะเพื่อนๆนะโอเคค่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า